โบโบ โบโบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โบไปเกือกอะไรมาเนี่ย ฮะ ฮะโบ อะไรติดหูเนี่ยจระบีหรือน้ำมัน ดื้อใช่ไหม ฮะดื้อไหม ถ้าดื้อเอาดื้อมือมา ดื้อมือมาเนี่ยแสดงว่าดื้อใช่ไหม ใช่ไหมยอมรับใช่ไหมเนี่ยข้างนี้ดิถ้าดื้อดื้อข้างนี้ดิเอ้ย มันดื้อจริงๆว่ะ มันดื้อจริงๆเลยเอาข้างนี้ดิข้างนี้หนึ่งสองสามโบ๊ะ เฮ้ยปึ๊บ เป็นตาสั่งจังเลยว่ะ ขี้ดื้อ ปุย ปุย ปุยขี้ดื้อไหม ปุยขี้ดื้อไหม ฮะ ขี้ดื้อไหมนั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงนั่งลงมาสวัสดีจ้าดิสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าดิเร็วสวัสดีจ้าดิเร็วมาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว เร็วสิ บอยไม่สวัสดีจ้าไม่ให้กินข้าวนะ ไม่สวัสดีจ้าไม่ให้กินข้าวนะ ไม่สวัสดีจ้าเลยว่ะปุยเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย เล่นกับโบ้ดีกว่า โบ้ กินข้าวยัง ถ้าอยากกินข้าวเอามือมาสวัสดีครับ เร็ว เร็ว มือมาสวัสดีครับปั๊บ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอาข้าวไปกินเลยมาข้างหนึ่ง ปั๊บเอาให้โดนดิให้โดนเร็วโดนปั๊บเฮ้ย แสนรู้จริงๆเลยเดี๋ยวรอยายแป๊บหนึ่งนะ